อืม สาธุ ใครติดหนี้รายวันยกมือขึ้น สาธุ สาธุ
คนละไลค์คนละแชร์นะครับทางช่อง
ผ่าให้เลย
เกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งตัวเลขนะครับสักครู่เด้อนะครับผม อีกสักครู่นะครับ ยัง
รวย
จะจบคลิปนะครับอย่าลืมอย่าลืมยกคลิปเนาะ
สาธุครับ สาธุ สาธุ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์มีความหมายเด้อพี่น้องนะครับผมไปเป็นกำลังใจทางช่อง YouTube นะครับ Khon Surin TV นำแน่ นะครับ
อาจารย์เจิมติดหนี้
อาจารย์เจิมให้ เจิมให้
สักแล้วนะครับท่านผู้ชม
อาจารย์
หน้าผาก
เจิม
เจิมหน้าผากให้
เจิมหน้าผากคนติดหนี้รายวัน
เจิมหน้าผาก
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิได้เบิดหนี้เบิดสินว่าซั่น
สิได้เบิดหนี้เบิดสินเนาะครับเนาะ
เออ สิได้เบิดหนี้เบิดสิน
เราจะไปลุ้นกันว่าจะเป็นเลขตัวไหนเด้อพี่น้องนะครับ
หนี้รายวัน
สาธุ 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 สาธุ
หนี้เบิดสินเด้อ
เบิดหนี้เบิดสิน เบิดหนี้เบิดสิน
อ่ะนะครับ
เบิดหนี้เบิดสิน
เรามาดูนะครับมาดูมาดู
อย่าเข้าไปใกล้เขาหลายไว้คุณ ห้วยอุ้ย
ยืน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 มองกัน
ปาดติโธ่ ฮะ
อ้าวนี่นะครับ
โอ
คน้เป็นหนี้รายวันเด้อท่านผู้ชม
สาธุเพิ่นว่าจั่งใดอาจารย์ว่าจั่งใด
นี่
เพิ่นบ่ว่าจั่งใดบ่
ไม่ได้ว่าจังไหน อันนี้คือคนติดหนี้รายวันเพิ่นว่า
อืม
ติดหนี้รายวันก็ขอให้จะสิได้โชค
อ๋อครับผม
สิได้เบิดหนี้เบิดสิน
สิได้เบิดหนี้เบิดสิน
อาจารย์บอกว่าสิได้เบิดหนี้เบิดสิน อาจารย์ว่า
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
นะครับยิ้มแหน่
ยิ้ม
ตัวใดนี่
วองก็สร้างเพื่อสิได้รางวัลที่หนึ่ง
บอกเลาแหน่ตัวใดนี่
ตัวตัวใดครับเนี่ย
ตัวใดรู้บ่นี่
พอแล้วบ่ฮู้
บ่รู้แล้ว บอกเพิ่นแหน่ บอกเพิ่นแหน่เจ้า
บอกเพิ่นแหน่ครับเด้อ
แปดหนึ่งที่นั่น
ฮะ
แปดหนึ่ง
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 นั่นทั้งเทิงแปด
หันหันมานี่แน่
โอ้ชัดเจนเลย
หนึ่ง
จังไรนึง
แปดหนึ่ง
หนึ่ง
อืม แปดหนึ่ง
ของแท้
เหมือนชุดที่แล้วเลย
ไผ เพิ่นบอกเลาแหน่เจ้า
ของแท้
บอกเพิ่นแหน่
แปดหนึ่งจ้ะแปดหนึ่ง
ฮะ แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งเลขแปดกับเลขหนึ่ง
บ่ อืม
ไปส่องกระจกเด้อ
บอกเพิ่นเด้อ
จกอยู่ใส่
แปดเด้อ
ส่วนเราสิแนมบ่เห็นใน
พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ บอกเลาแหน่
ไปหันไป
ตัวแก้มเลยอีหยัง
บอกแล้วแน่พี่น้อง
อันนี้งวดที่แล้วนะครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์เขาตรงๆเลยพี่น้องนะครับผม
ใส่ใส่ใส่แก้มแก้มเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แก้มสิเป็นหา
ฮะแก้ม
เป็น
ห้าหนึ่งหรือห้าเจ็ด
หาหนึ่งหรือหาเจ็ดนี่ล่ะ
แก้มนี่บอก
แก้ม
แม่น
โอ้ขางพูดดิ
หรือว่าสิคนสิเขียนคำว่ารวยก็บ่จัก
รวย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 
แต่ว่า
รวย
รวยยอยักษ์มันหายไปใส่ บอกแก้มแก้มด้านขวาไหม
รวย รวย
บางที
แปดหนึ่งโอ้ไม่ไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนกะสันฮะ
มันหมดแล้ว
มันเกลี้ยงแล้ว
แปดหนึ่งบอกเกียงแล้ว
เกลี้ยงแล้วแปดหนึ่งเกลี้ยงแล้ว
ไม่ข่อยตายแน่ข่อยตายแน่
อันนี้คือ
ปลาที่โถ
รอๆน่ะ
รอรอ
คนละไลค์คนละแชร์นะครับคนละไลค์คนละ
โอ้ยคนที่มีโศกตัวนี้
งวดที่แล้วก็แบบนี้นะครับงวดที่แล้วก็แบบนี้คือกันเด้อคน
เอ้าทั้งพุ่นทั้งพุ่นทั้งพุ่นเดี๋ยวๆๆๆมีสองคนตัวนี้ฮะมีสองคน
พี่คุณแม่แล้วถามว่ากลับบ้านได้ยังเสร็จพิธี
เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเสร็จ
กลับบ้านได้แล้ว
ครับกลับได้แล้วครับแม่แม่เพิ่นเขียนให้อีหยัง
หุ่นออกไม่แล้วออกไม่แล้ว
ไม่รู้
ไม่รู้
ยายติดรู้จักจากกับหนูรู้ป่ะ
รู้อกเหรอ
ยายเป็น เอฟ เอฟ ซี
เอฟ ซี ผมเลยใช่ไหมนี่โอ้ยขอบคุณหลายมาจากไสครับนี่
ก็ดูสองครั้งปากช่อง
มาจาก
ดูคนนี้ด้วย
โอ้มาจากไหน
ดูสองที่ที่เดียวกัน
มาจากไหน
ปากช่อง
ปากช่อง เอฟ ซี ปากช่องนะครับ อย่ากลับไปเบิ่งเจ้าของแน่เด้อ
เนี่ย
โอ้เลขสวย
คันเนี้ย
อ๋ออุ้ยเลขสวย
เนี่ยออกรถวันที่สามสิบ
อืม
หลานมันหลานก็ออกแต่ว่าฉันไม่รู้ไงไม่รู้ทะเบียนไงเขาไม่เล่นหวย
ครับ เขาไม่เล่นหวย
แต่ยายชอบเล่นหวย
โอ้เป็น เอฟ ซี ผมด้วยเป็น เอฟ ซี ด้วยจะซูมก่อนนะสองศูนย์หกสามเนาะ
เป็น สองคนเนี่ยเป็น
อ๋อเป็น เอฟ ซีครับ
วาง สองคน
กับเบาซักอืม เอฟ ซี รวยรวยด้วยแม่เด้อขอให้รวยรวยเด้อเดินทางกลับด้วยความปลอดภัย
เออเดี๋ยวบอกตะกร้าเนี่ยบอกอาจารย์แซมนะว่าฉันยกให้ที่นี่ไม่ได้เอาไป
ครับตะกร้าอะไรครับ
ตะกร้าผลไม้อ่ะ
อ๋อครับครับ
บอกอาจารย์ด้วยว่าเอาไว้เวลาใครจะไหว้อะไรใส่ตะกร้ามันจะสวยดี
ครับครับครับ
แล้วตะกร้าผลไม้นะ
ครับ
เออบอกว่าคนเออเจ๊ปะยายปักช่องอ่ะ
ยายปากช่อง
เอาเอาเอาผลไม้ให้อาจารย์
ครับ
ศรีสังนะ
ครับครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมบอกอาจารย์
ผลไม้ตะกร้าน่ะเขายกไว้ที่นี่เลย
ครับ
เดี๋ยวถ้าถูกหวยยายขายหัวหมูอยู่ตลาดปากช่อง
หัวหมูในตลาดเลยใช่ไหมครับ
ขายหัวหมู
โทษโทษครับคุณป้าครับ
จ้าว่าไงคะ
โอ้เห็นไหมหรืออะไรอยู่ในหน้าผาก
อ๋อไม่เห็นจ้ะ
ไม่เห็น
ครับ
สั่งกระจกเบิ่งเด้อ อืม
อ่ะอย่าหัวรอกันเด้อ งวดบางเรื่องนี่ อ่านบ้านยังก่อน
อ่าบ้านสมิธครับ
บ้านสมิธเขียนให้ ในหัวนะ
ถือข้าหมู่บ้าน
คนที่ถือเขียนให้นะ ไปรวยสุกคนเลย อย่าหัวรอกันเลย อ่าพวกที่ถือเขียนรวยเนาะ
ครับ
ผู้ใดผู้ใดเขียนผู้นั้นบ่รวยงวดบางเรื่องนี่ เขาก็เลยล่ำลือว่าอาจารย์แซมเนี่ยมีปากกาวิเศษ ขีดเขียนคนไหนคนนั้นก็คือหมดหนี้เลย
ครับ
ลูกศิษย์จากเยอรมันจากอังกฤษจากอะไรก็แล้วแต่มีหนี้สินเยอะมา อาจารย์แซมเขียนให้กลับไปก็ไปรวยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลความชั่วความเชื่อนะ
ความเชื่อ
จะความเชื่อความเชื่อบอกไทยหรือเป็นเสียงอีสานออกไทยออกลาว
ครับ
ฮะ คนไทยจะเป็นอีสานกับคนไทยมาจากอีสาน มามา
เขียนหน้าผากคือที่เด็ดเลยแปด นี่เห็นนะแปดหนึ่งบอก แปดหนึ่ง แปดหนึ่งเนาะ
ไปถ่ายรูปก่อน
แปดหนึ่ง ไปเห็นงาน
อาบน้ำเข้าไปหมดแล้ว
แมน แมนอาบน้ำล้างแผบออกทันทีครับ
อาจารย์ว่าเอาไว้แปดมื้อเอาสามมื้อ
เฮ้ย เลขหยังนี่หูบ่นี่
ยายหูบอ
ฮะ
ท่านในหูเลยค่ะ
บ่ทันได้หูดอก บอกแล้วแน่บอกแล้วแน่แล้วมาบอกแล้วแน่ ฮะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
เอาแกเขียนให้ยายแกเขียนให้ยายยายซื้อลอตเตอรี่เมื่อเช้านี่
บ่
เลขเลขที่แกเขียนนั่นเนี่ย
โอ้
ซื้อซื้อมาก่อน
แกบ่รู้
ซื้อก่อน
มาจะใส่เนี่ย
กรุงเทพจ้ะ
อยู่กรุงเทพ
บางนาหนึ่งจ้ะ
โอ้อยู่บางนาเลย
เคยเคยเคยซื้อเลขน้ำเล่าบ่
เพื่อนถูกจ้ะ
ก็พากันมา ดิ่งมานี่เลย มา
แม่นจ้ะ
มาลงส้นโต
จ้ะ
โอ้นะครับ
เจ้าก็ดวงดีเนาะตั้งสามสี่มื้อบ่บ่ได้เขียน เขาก็รอเขียนก็บ่ได้เขียน มามื้อนี้ได้เขียน
มันนี่หลายเนาะ
ฮะ
นี่หลายเฮ็ดงานผู้เดียวเนาะ
ว่า
อาจารย์เจิมให้แล้ว
ให้อาจารย์เจิมให้เลย
นะครับท่านผู้ชมนะครับ
มื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีเลย สามสี่มื้อที่แล้วนี่บ่ได้เขียน
ตั้งใจดีหรอ
ตั้งใจดี
ตั้งใจสิมาเขียนเลย อืม
เป็นยังหลายคือเก่า
โอ้
ประกาศได้วัตถุมงคลอาจารย์เหลืออยู่หาสิ่งสุดท้ายเด้อ ห้าชิ้นสุดท้าย ว่านาที่ได้ ตกต่ำกว่าสี่หาหมื่นได้นี่
สามตัวเด้อนั่นเด้อไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง อย่าจะมือเห็นเด้อ
เอาเจ้าคือได้สามตัว เขาได้สองตัวเจ้าคือได้สาม ฮะ เอา ได้สามผู้เดียวได้นี่สามตัวนี่
เลขอะไรยังเนี่ย
หกเลขหก หก หกแปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่งหกแปดหนึ่ง
สาธุอาจารย์วันนี้ขอบคุณบารมีอาจารย์ให้มีโชคมีลาภมีเด้อ
มาแต่ไกลน้ำ
มาแต่ไกลมาแต่ไกลมา
มาจากกรุงเทพเลย กรุงเทพบางนา
ตั้งใจ
ชา ชานะ ชาก็ได้
มักตัวไหน เออเลขที่มัก ชอบ ฮะ บ่ฮู้สิเอาตัวเลขในอาจารย์นี่แหละ แปดหนึ่ง หกแปดหนึ่งอิหยังสิเนาะ อ๋อ ครับครับอ่ะขอบคุณหลายขอบ
เขียนไว้
บ่ งั้นอาจารย์ให้หอยประคำอ๋อ
เออ เออนั่นนะไปสวด ประคำเขาเอาไว้น้ำก็ไม่ได้ไว้สวด
อ๋อ เอาจะได้พิเศษพิเศษแท้ อ๋ออาจารย์ถอดถอดได้ข้อให้มาตัวในบาทแค่นี้ อ๋อ เลขมาเท่านี่คืองามแท้ โอ้แปดหนึ่งเลยตัวนั้น เลขกระสุนแปดหนึ่ง อ่ะสองเลขทะเบียนรถนะครับคุณผู้ชม เลขทะเบียนรถก็คือสี่ห้าหนึ่งห้า
คนขับรถ
สี่ห้าหนึ่งห้า
แล้วก็ขอให้คนหนึ่งช่วยกันเอาของลงหกตัว
ครับ
แล้วก็โซลาร์เซลล์ทั้งหมดสามกล่องใหญ่ จะเป็นโซลาร์เซลล์ตัวใหญ่ โอเค อ่ะช่วยกันยกลงแล้ว ช่วยกันยกลง
อ่ะยกลงนะครับ อันนี้ก็คือโซลาร์เซลล์นะครับจะเอาไปถวายโรงเรียน
เอาวางไว้นะอันนั้น ถวายอาจารย์นะ ก็เห็นอาจารย์เป็นคนร้อน เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะถวายอีกตัวหนึ่ง พัดลม เดี๋ยวพูดนะว่าอาจารย์ไม่ต้องรอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหนูถูกมาแล้วสิบสอง รอบหน้า ถูกสามตัวตรงแน่นอน เศรษฐีเมืองกรุงเทพ ขายวัสดุไฟฟ้าเลยเนี่ยใครจะไปกรุงเทพอะไรซื้อ
โซลาร์เซลล์
กล่องซื้ออะไรก็ ร้านใหญ่เลยนะเนี่ยเจ้าของร้านใหญ่เลย หมดแล้วเนาะเดี๋ยวคุณครูมา อ่า โอเค อ่าเดี๋ยวพร้อมอ่ะเจ๊ใจเข้าไป อ่ะยูทูบเบอร์
ครับ นี่นะครับคุณผู้ชมร้านยังก่อครับ
ร้านชื่อร้าน
บริษัท
บริษัท
อ๋อครับมอบให้โรงเรียนบ้านเกาะแก้วเนาะ กี่ชิ้นเนาะครับ
เป็นจำนวนสิบสองชิ้น
สิบสองชิ้นนะครับอ่ะขอบคุณมากครับ อ่ะคุณครูขอบคุณครับ
ตัวนี้ติดตั้งได้เลยนะ
ครับ
กด กดปุ่มปุ๊บสว่างเลยเออ มันเป็นเวลาของมัน
ในนามตัวแทนโรงเรียนบ้านเกาะแก้วนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านนะคะที่ที่มีจิตเมตตามอบสิ่งของเป็นเซลล์โซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะให้กับโรงเรียนบ้านเกาะแก้วนะโรงเรียนบ้านเกาะแก้วท่านผู้อำนวยการท่านเป็นกรรมการวัตถุประสงค์ค่ะก็เลยแล้วก็คณะคุณครูก็ติวนักเรียนอยู่ค่ะแล้วก็ ก็เลยไม่ค่อยว่างกันก็เลยได้เป็นตัวแทนมาแล้วมอบกับท่านการที่มีจิตศรัทธาค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์แซมนะคะที่เป็นสะพานบุญนะคะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
สาธุสาธุ
ขอบคุณคร
ขอให้รวัยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
บ
อันนี้ก็แล้วแต่คุณครูจะติดตรงไหนก็ติดไป
ค่ะค่ะ
เพราะว่าหามุมที่มันมืดๆที่มันเป็น
ค่ะ มันมุมมืดมันเยอะอยู่
อ่ามันเยอะก็ติดเลยตรงนี้
ค่ะทีนี้รับ
หนึ่งสองสาม
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ